ค่ะวันนี้เราจะพาไปดู ยูทูบเบอร์ที่ติดตามนะคะช่องแรกทุกคนอาจจะต้องรู้อยู่แล้วว่า
เจมส์ทำไมคุณถึงพูด กำลังเริ่มรับภาพนิมิต
นี่คือช่องของใคร
ตอนนี้ผมเห็นเหยื่อเป็นชายผิวขาวสูงห้าฟุตเจ็ดน้ำหนักสักร้อยเจ็ดสิบปอนด์โดยอยู่ที่กลางหน้าอกและตกลงมาจากหน้าต่างตึก
ช่องแรกนะคะคือซีบิ ง แอนนี่ทีวี จิม
บอลแดงเปล่าสีน้ำตาล
วีกอนชแนลแล้วก็คุณครูของเรานะคะ
คดีนี้ไตร่ตรองไว้ก่อนน่าแปลก มีใครในรัศมีสองร้อยไมล์ที่พอจะทำเรื่องนี้อีกไหม
โอปอ เดอะเบเตอร์แคท
เหยื่อชื่อว่าลีโอโคร
โอป้าอีสปอร์ตก็มีนะคะ
คดีหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าเวลาเกิดเหตุวันศุกร์สิบห้านาฬิกาหก
เซอร์ไมค์ค่ะก็น้องแมวพี่จุ๊บแจงชแน
เริ่มหาสถานที่และเบาะแสสำหรับเหยื่อลีโอโครคดีเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าภาพนิมิตและผู้อย่างรู้ทักษะและบันทึกภาพสามมิติผ่านระบบข้อมูลคลิกคลายพยานควบคุมคดีเลขที่หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าคือคุณหมอแคทเธอรีนเจมส์และท่านผู้พิพากษาแฟรงค์พอลลาร์ดอรุณสวัสดิ์ครับ
ลนะคะ อืมพี่ปรางพี่กีตาร์แล้วก็เพื่อนของเราอีกคนนึงนะคะ พี่อะไรอ่ะ ไม่รู้เราลืม เลสเพ
ถ้าพยานควบคุมจะดูและยอมรับการปฏิบัติการคดีหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าหรือไม่
เลสเพ นี่ก็คือ พี่ป๊อปนั่นเองนะคะทุกคน พี่ อีคิวพี่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็พี่กิตอีวานะคะ คือเหมือนน้องเยอะมากทุกคนแต่บอกว่าทำไมอุ้ยกดผิดทุกคน
ฉันละชอบตอนนี้ซะจริง ผมไม่มีที่อยู่ที่สืบหาได้ ไม่มีหลักฐานการเสียภาษีในรอบห้าปีที่แล้ว
ทำไมช่องนี้ไม่ทำคลิปเลย มีอยู่สี่คลิปเอง
ลองตรวจกับแฟ้มประวัติอาชญากรรมดู
ดูผู้ติดตามน่าสงสารจังเลยแบบนี้
ส่งหน่วยคุ้มกันเหยื่อเพื่อหาสถานที่พบด้วยนะ
ช่วยไปติดตามเขาหน่อยก็สนับสนุนให้เขาทำคลิป ด้วยนะคะก็คลิปนี้ก็
ดูเหมือนแฟลตรัฐบาลเป็นคนเปลี่ยนลักษณะเหมือนกล่องใส่ไข่
จบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้นี่เป็นพันให้เกียรตินี่เหรอ